สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับดูนะครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านสวนของเราเองนะครับ นี่สร้างยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าตอนนี้ห่างหายไปอยู่ที่ประมาณ 2 ปีนะครับ พอกลับมาก็หญ้าท่วมหัวรกรุงรังนะครับ ตรงที่เป็นแท้งน้ำเมื่อก่อนเป็นหลังคา หลังคาก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่เรามาตอนนี้ได้มาตัดหญ้านะครับ ตัดไปก็เล็กๆน้อยๆนะครับ มีปลูกกล้วยนะครับ กล้วยหอมกล้วยอะไรอะโวคาโดเราปลูกหลายอย่างนะครับ เราปลูกทิ้งไว้มะละกอนะครับ นี่จะเป็นสวนหลังบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าบ้านของเรานะครับ ตรงกลางกึ่งกลางนะครับ ตอนนี้เป็นสถานที่ไอ้บ้านโมเดลนะครับ แต่สร้างยังไม่เสร็จนะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ต้นอะโวคาโดก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อได้สักวันสองวันแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะพื้นมีมะม่วงด้วยนะครับ แต่พื้นที่มันกว้างเนาะ แล้วโซนตรงนั้นมันจะมีต้นอะไร ต้นมะม่วงแล้วก็ป่าที่เป็นกอไผ่นะครับ เป็นต้นไผ่นั่นก็เป็นต้นไผ่นะครับ เรามาดูชมสวนกันนะครับ สวนโมเดลนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงนะครับ นี่เราเดินสายน้ำน้ำหยดหมดนะครับ แต่นี่เราตัดหญ้าก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ บางที่อากาศมันก็ ส่วนมากจะเป็นมะม่วงส่วนเยอะนะครับนะ เป็นมะม่วงส่วนเยอะ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมทอง แต่ว่ายังไม่ใหญ่ยังไม่โต แล้วก็ปลูกทิ้งไว้ไปเรื่อยนะครับ ก็มีเจ้าของเขาที่ไม่ได้รับเชิญเนาะเรียกว่าเจ้าของแล้วกันนะ เจ้าของเขาก็มาเอาไปกินเรื่อยนะครับ กล้วยไม่เป็นกล้วยนี่พื้นที่ของเราก็เยอะแยะนะครับ มันก็เยอะอยู่นะครับ พื้นที่ประมาณตัวนี้ที่พื้นที่5ไร่นะครับพี่น้อง พื้นที่5ไร่โซนข้างหลังของเราก็คือปลูกต้นมะขาม ต้นละมุดพุทราต้นอะไรหลายอย่าง แล้วก็เป็นต้นยางนะครับ ที่เราตัดไม่ยังไม่ถึงรั้วทีนะครับ แล้วก็ต้องเป็นโซนมะม่วง แล้วก็เราปลูกกล้วยแซมไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะ ก็คือจะไล่ตัดหญ้าไปเรื่อยๆแล้วก็มีต้นทุเรียนด้วยนะ ต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็นี่แหละครับบรรยากาศที่บ้านสวนนะครับจะเดินน้ำท่อน้ำของเราก็เดินไปเรื่อยนะครับ อีลุงตุงนังหมดนะครับ เนี่ยครับ เป็นท่อน้ำที่เราเดินทิ้งไว้นะครับ ไปหาปล่อยจุดที่ต่างๆนะครับ แต่คือเราไม่ค่อยดูแลเนาะเราไม่ค่อยอยู่บ้าน ก็มีกล้วยหอมนะ ที่เป็นเจ้าของของเขาเขาก็มา เอาไปกินเยอะนะพี่น้องเนาะ ที่เป็นเจ้าของแล้วก็ ของเราทำอะไรนะครับ ตอนนี้ช่วงเราตอนเราที่ทำงานนะครับ ก็ยังไม่แวะว่างที่มาจะเยือนนะครับแล้วก็เป็นครั้งคราวที่เรามาอยู่นะครับ มาอยู่มาอาศัยมาพักผ่อนพูดง่ายๆคือเรามาทำธุระพักผ่อนนะครับ อันนี้เป็น แทงน้ำนะครับ เป็นทางน้ำแล้วเป็นทางนั้นจะเป็นบ่อปลานะครับ บ่อปลาขนาดใหญ่ที่เราเลี้ยงไว้ปลาก็เยอะนะครับ แต่เจ้าของเขามากินบ่อยมากเลยครับ ที่ พูดง่ายๆคือขโมยนะครับ ขโมยเขามากินบ่อย อันนี้ก็สร้างยังไม่เสร็จแล้วก็คือเรามาทำบ้านของเรา ทำบ้านปุ๊บให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็ช่วงนี้เราอยู่ที่ทำงานอยู่นะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาอยู่นะครับ มาอยู่มาอาศัยแล้วก็เราคือจะแปลงที่สวนตรงนี้เป็นคือ แหล่งอาหารนะครับ เป็นแหล่งที่อยู่ที่กินนะครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ <laughs> ว่ากันไปนะครับ แต่โซนทางหลังนู้นจะเป็นข้างหน้านู้นนะครับ เป็นข้างหน้าจากสระลงไปนั้นจะเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนาคืออยู่ที่ประมาณ5ไร่นะครับ พื้นที่นาตรงนั้น5ไร่ก็มีปลูกข้าวนะครับ ก็คือว่าคิดว่าจะมาอยู่บ้านนี่ก็คือ ตอนนี้เราหาตังค์เก็บว่า เก็บ ตรงนี้คือทำบ้านให้เสร็จแล้วก่อนค่อยมาอยู่นะครับ อันนั้นก็เรามีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่นะครับ พี่น้องเนาะ มีบ้านอีกที่อยู่อีกหลังหนึ่งอยู่ แต่ว่ามันเล็กเกินไปมันไม่พออยู่อาศัยแล้วก็เลยไป ทำงานนะครับ ทำงานเมืองกรุงนะครับ เพื่อที่จะมา ดูแลสวนตรงนี้สวนตรงนี้เราก็ไม่มีใครเข้ามานะครับ แล้วก็ล้อมรั้ว ลวดหนามนะครับ นี่รั้วลวดหนามให้หมดเลยครับล้อมให้หมดเลยพี่น้องเนาะ จะล้อมให้หมดล้อมหมดแล้วครับแล้วพื้นที่เป็นของเรา แต่ว่าผมมาอยู่แค่ไม่กี่วันนะ แล้วก็จะเดินทางแล้วก็จะ กลับไปอีกแล้วครับ ทำงานเนาะ ตอนนี้เรามาธุระแล้วก็เข้ามาดูสวนนะครับ เข้ามาดูสวนก็คือ พื้นที่ตรงนี้ก็ตัดหญ้านะครับเราก็ดูแลตัดหญ้าไป มีตัดหญ้านะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ค่อยตัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ทำก็พักไว้แค่นี้เนาะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ค่อยเราก็ไปไปมามานะครับ ก็ค่อยมาดูแลสวนนี่ก็เป็นโคนกล้วยหอมเนาะ ที่มันเป็นออกลูกแล้วนะพี่น้องเนาะจะมีลูกแล้ว กล้วยหอมกล้วยตานีแล้วก็ผักสวนครัว ข่าตะไคร้นะครับพริก นะครับ มีหมดนะครับที่นี่ก็คือมาอยู่แล้วก็ ถ้าเรากลับมาอยู่บ้านนี่คือรอดนะครับ นี่พื้นที่ของเราที่เราทำนะอันนี้เป็นกล้วยแล้วก็ต้น อะไรต้นแคนะครับถัดมาก็คือต้น ต้นเงาะ ตะไคร้นะครับ แล้วก็ต้น หม่อนแล้วก็ถัดมาก็เป็นต้นแคเหมือนเดิมแล้วก็พริกนะครับพริกกล้วย มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่เราต้อง เรียนรู้นะครับ เรียนรู้ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติเนี่ยครับ ก็คือถ้าเราลาจากงานมาปุ๊บเนี่ย คือพื้นที่ของเราตรงนี้ก็คือได้อยู่ได้อาศัยนะครับ กล้วยเป็นกล้วยหอมทองนะพี่น้องเนาะ กล้วยหอมทองของเรานี่เรายังไม่ได้ขยายเนาะ ถ้าเราขุดไปขยายออกไปปลูกนี่ก็คือปลูกข้างหลังนั้นก็น่าจะดี เพราะว่าข้างหลังก็มีอยู่นะ พื้นที่กล้วยที่เราปลูกกล้วยมันก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าเราที่จะขยายแผ่พันธุ์ไปได้นะครับ ก็คือเป็นแหล่งอาหารนะครับ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นพื้นที่บ้านสวนนะครับ อันนี้เป็นข่า ถัดมาก็เป็นละเงาะ พวกข่าตะไคร้นะครับ เป็นมะม่วงที่เราต้องดูแลนะครับ รักษา แล้วก็ส่วนมากเราไม่อยู่เนาะ ก็คือเจ้าของเขาเนาะมาเอาไปหมดนะครับ นี่คือที่บ้านสวนของเราเองนะครับ เป็นที่พื้นสวนที่อยู่อาศัยที่ร่มรื่นดีนะครับ เป็นตากอากาศนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งธรรมชาติทำมาหากินนะครับ แล้วคือเราจะไปปักหาปูหาปลาที่หาปักเบ็ดได้ก็ได้นะครับ ที่ฝั่งตรงโน้น แล้วก็มีอะไรผักสวนครัวนะครับ มีพงกะเพรานะครับ ที่เราต้องดูแลหลายอย่าง นี่ต้นมะละกอก็ต้นลูกเล็กๆนะครับเนี่ย ต้นเล็กแต่ว่าลูกเต็มต้นนะครับ นี่ไม่ธรรมดาก็คือบ้านเราอีกหลังหนึ่งนะครับ เคยสร้างมาแล้วก็นี่ประมาณนี้นะครับผม ร่มรื่นดีนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้อำลาพรากจากพี่น้องไปสู่คู่สู่คนที่รักแพงนะครับ ขอขอบคุณที่หลายเด้อที่มาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ก็อำลาพรากจากพี่น้องไปสู่คู่สู่คนรักที่รักแพงนะครับ อำลาครับ สวัสดีครับ